สนับสนุนช่วยเหลือประชาชน
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูบางหลวงให้สัมภาษณ์พิเศษหลังเปิดศูนย์พักคอยร่วมกับ
องค์การบริหารส่วน
เดือดร้อนมากนะ
องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อเงิน
ครับ เพื่อบรรเทานะครับ
และองค์การบริหารส่วนตำบลลาดหลุมแก้ว
เพราะช่วงนี้อะไรมันก็เดินลำบากไปหมดนะครับ
มียอดผู้ป่วยลด
เป็นหน้าที่ครับ
ครับ
ลงอย่างต่อเนื่อง
ก็เราก็ต้องทำ
ได้ครับ
วันที่ 1 กันยายน
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไปได้ดีนะครับก็
2564 เมื่อเวลา 11.00 น.
ข้าราชการในนี้ก็ช่วยกันเต็มที่นะครับเด็กในอบตเราก็แจกของทุกวันทุกวันนี้ต้องมี
ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายวิรัตลายลักษณ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูบางหลวง
ทุกวันนะเช้ามาต้องแจกแล้ว
กำลังดูแลความเรียบร้อยในการแพ็คถุงยังชีพ
ก็เราหมุนเวียนกันไป
เพื่อมอบให้กับผู้กักตัว
คือมันไม่พร้อมกัน
ครับผม
ผู้ป่วยและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่
ข้าวหอมมะลิด้วยนะ
ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายวิรัต ลายลักษณ์
ที่เขาบอกน้ำก็
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูบางหลวง
ให้ ชุดมันเลย
ท่านให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในจังหวัดปทุมธานีได้มียอดผู้ป่วยลดลงอย่างต่อเนื่อง
เรื่อง ที่ป่วยที่ อยู่ในบ้าน ทุกครัวเรือนที่ติด ไม่ได้จับก็ไม่หมด
และทางองค์การบริหารส่วนตำบลคูบางหลวง ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อเงิน
ของ มูลนิธิที่มอบให้กับเราทางเราก็
และองค์การบริหารส่วนตำบลลาดหลุมแก้ว
ขอมาว่าเขาจะมอบให้ต่างด้าวที่ ทางเรา ระเบิดงบประมาณไม่ได้
ได้เปิดศูนย์พักคอย
ครับ
แต่ของมูลนิธิมาเนี่ย
ขึ้น ในวันที่ 12 สิงหาคม
เราก็มอบ
อ๋อ มอบให้ต่างด้าวที่อยู่ในพื้นที่ใช่ไหมครับ
2564 ที่ผ่านมา
ครับ
และในวันที่ 14 สิงหาคม
ที่ได้รับผลกระทบด้วยใช่ไหมอ๋อครับครับ
2564 ที่ผ่านมา
ของ
มียอดผู้ป่วยใหม่
ที่มีให้ท่านเห็นนี่คือของได้จากบริษัท
108คน จำหน่ายแล้ว 57 คน
ครับ เอามามอบให้กับผู้ติดเตียงนะครับ
ยอดปัจจุบันมี 51 คนแบ่งเป็น
บ้าน ที่มีผู้ติดเตียงแล้วก็มอบให้กับผู้
ตำบลคูบางหลวง 38 คน
แล้วมีเตียงมาให้ 3 อันด้วย
ตำบลบ่อเงิน 4คน
ผู้ป่วยก็
และตำบลลาดหลุมแก้ว 9 คน
เป็นมา ที่ของ บริษัท
และขณะนี้
ครับผม
ในพื้นที่ตำบลคูบางหลวง
แล้วเราก็ได้จากมูลนิธิได้จาก
ได้มียอดผู้ป่วย ลดลงอย่างต่อเนื่อง
หน่วยงานต่างๆนะครับไปถึงวัดธรรมกาย
สหรัฐแก้วตา
ครับผม
ธรรมกายก็ขอท่านมาก็ให้มา200
รายงาน
ชุดเนี่ย
อ๋อครับ
สีแดงเนี่ย
ครับผม
ก็ดีนะครับก็เดือดร้อนก็
ยกครับตั้งแต่เปิดศูนย์พักคอยมาติดขัดอะไรหรือเปล่าครับผม
ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวตำบลคูบางหลวงและใกล้เคียงทุกท่านนะครับ ตั้งแต่เปิดศูนย์พักคอยมาตั้งแต่วันที่ 14 นะครับ ก็ดำเนินการไปได้ดีนะครับ ก็เปิดศูนย์ครั้งแรก
ครับ
ก็มีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเรื่องไข้ศูนย์วัคซีนไอ้ศูนย์พักคอยเราก็ได้รับผู้ป่วยไว้ประมาณ100 กว่าคนนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ได้เริ่มออกไปบ้างแล้ว ก็เหลือประมาณ50 กว่าคนตอนนี้สำหรับของคูบางหลวงเราเนี่ยที่เข้าไปจริงๆเนี่ย57 ท่านนะครับแล้วก็ตอนนี้ออกมาก็เหลือประมาณ38
ครับ
รายนะครับก็
ครับ
ส่วนของตำบลบ่อเงินและตำบลลาดหลุมแก้วก็มีส่วนน้อยหน่อย
ครับ
คูบางหลวงเรานี่ได้รับผลกระทบเยอะนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ได้ให้ความร่วมมือกับทั้ง3ตำบลนะครับเราร่วมกันทั้งอบต.คูบางหลวงอบต.บ่อเงินและก็อบต.ลาดหลุมแก้ว
ครับ
เราได้จัดสรรงบประมาณลงไปช่วยในศูนย์พักคอยเนี่ยอบต.ละ1 ล้านบาทนะครับ3อบต.นี่แต่เรามอบหมายให้ทางอบต.บ่อเงิน
ครับ ครับ
เป็นประธานศูนย์
ครับ
ดำเนินการดูแล เพราะฉะนั้นพี่น้องทุกท่าน
ครับ
ถ้าท่านมีปัญหาเรื่องโรคโควิด ท่านสามารถประสานมาทางอบต.นะครับหรือทางอนามัยคูบางหลวงเรา ทางอบต.เรามีรถรับส่งบริการท่านสามารถจะนำท่านเข้าศูนย์หรือว่าหายจากศูนย์เราก็นำพาท่านกลับบ้านได้หรือท่านจะไปโรงพยาบาลอบต.เราก็มีรถบริการให้ท่านนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นด้วยความเป็นห่วงใยพี่น้องทุกท่านนะครับ ถ้าท่านมีปัญหาอะไรก็อย่าลืมนะครับ แจ้งประสานมาทางอบต.ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะดำเนินการให้ ส่วนท่านที่เจ็บป่วยรักษาตัวอยู่ที่บ้านก็มีบางส่วนนะครับ ทางอบต.เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ครับ
ก็ส่งอาหารน้ำทุกสิ่งทุกอย่างที่ตามอำนาจหน้าที่นะครับส่งไปดูแลพี่น้องทุกท่านทุกครอบครัว
ครับ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องทุกท่าน คงจะดูแลสุขภาพร่างกาย ในชีวิตทรัพย์สินของท่านและครอบครัวท่านให้ปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับแล้วทางอบต.เราก็มีความห่วงใย
ครับ
ตอนนี้ทางอบต.เรา ก็ฉีดวัคซีนไปประมาณ 80% นะครับของประชากรในตำบลคูบางหลวงนี้
ครับ
ก็ทางนายกก็ดีใจด้วยนะครับที่พี่น้องทุกท่านให้ความร่วมมือ
ครับ
ก็อยากให้พี่น้องทุกท่านรักษาสุขภาพเพื่อเราจะได้ปลอดภัย วันข้างหน้าเราจะได้ไม่เจ็บไม่ไข้กัน ขอให้พี่น้องทุกท่านรักษาสุขภาพแล้วก็มีความสุขสมหวังนะครับทำอะไรก็ให้สมปรารถนา นะครับปลอดภัยขอให้ทุกท่านโชคดีครับ